โดนัทซื้อหกฟรีหกค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกกันเลยค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทกันเลยนะคะ เลือกได้รวมได้ค่ะ เลือกได้รวมได้กันเลยนะคะ โดนัทซื้อหกฟรีหกค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกกันไปเลยค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทกันเลยนะคะ เลือกได้รวมได้กันเลยค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกกันเลยค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทกันเลยนะคะ เลือกได้รวมได้ค่ะ เลือกได้รวมได้กันเลยนะคะ โดนัทซื้อหกฟรีหกค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกกันไปเลยค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทกันเลยนะคะ เลือกได้รวมได้กันเลยค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกกันเลยค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทกันเลยนะคะ เลือกได้รวมได้ค่ะ เลือกได้รวมได้กันเลยนะคะ โดนัทซื้อหกฟรีหกค่ะ โดนัทซื้อหกฟรีหกกันไปเลยค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทกันเลยนะคะ เลือกได้รวมได้กันเลยค่ะ